นิวคลีโอไทด์เป็นหน่วยย่อยของพวก ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ นะครับ คราวนี้น้องถามว่า Guanine กับ Cytosine คืออะไรอ่า Guanine กับ Cytosine อ่ะมันคือสีฟ้าอันนี้ครับ คืออย่างนี้ในนิวคลีโอไทด์หนึ่ง หนึ่งโมเลกุลเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะสีขาวเขาเรียกว่าหมู่ฟอสเฟต สีเหลืองเขาเรียกว่าน้ำตาล เป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอน ห้า คาร์บอนนะครับ น้ำตาลเพนโตส โอเค ส่วนสีฟ้ามันคือเบสที่มีไนโตรเจน มีธาตุไนโตรเจนนะเนี่ยเนี่ยในในโมเลกุลของมันเนี่ยมันจะมีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ เขาเลยเรียกว่า nitrogenous base นะครับ ซึ่ง nitrogenous base เนี่ยมันมีอยู่ ห้า ชนิด อ่า ก็จะมีเบสอะไรบ้าง มีเบส A ชื่อว่าอะดีนีนนะ A T ชื่อว่าไทมีน อ่า เบส C ชื่อว่าไซโตซีนนะครับ แล้วก็เบส G ชื่อว่า Guanine เห็นไหมมันเป็นเบสอ่ะ มันเป็นชนิดของเบสนะครับ คราวนี้มันมีอีกตัวหนึ่งเบสอีกตัวหนึ่งคือเบส U นะเบส U เนี่ยจะพบใน อาร์ เอ็น เอ นะครับ U ชื่อว่าเบส ยูราซิลอย่างเงี้ยโอเคนะ เพราะนั้นถ้าน้องถามว่าอะดีนีน Guanine อะไรพวกนี้คืออะไร มันเป็นชนิดของเบสนะครับนะเวลาเขาเขียนย่อเขาจะเขียนว่า A T C G U แบบเนี้ย